สวัสดีครับนะฮะมาพบกับเซลล์นนท์อีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะตอนนี้นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่หลายๆโรงงานนะครับหลายๆธุรกิจนะครับหลายๆห้างหุ้นส่วน นะครับผมเริ่มทยอยปิดหยุดยาวให้กับพนักงานแล้วนะครับผมเพื่อให้ทางลูกน้องหรือ พนักงานของท่านนะครับได้เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับไปหาครอบครัวนะครับบางคนก็จะถือโอกาสนะครับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับช่วงเทศกาลนี้ก็คือกลับบ้านปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปหา คนในครอบครัวนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติลุงป้าน้าอาลูกนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะนะครับผมป.รุ่งเรืองออโต้ก็ขอมอบความห่วงใยให้กับคุณลูกค้าด้วยคลิปวิดีโอนี้นะครับผม วันนี้นะครับไม่ได้มาขายรถนะครับผมก็จะมาเสนอทริคดีๆนะครับแปดจุดนะครับสำคัญนะครับก่อนการเดินทางไกลนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางกลับเหนือกลับใต้นะครับไปทางภาคอีสานนะครับหรือ อ่าไปเที่ยวนะครับทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้นะครับก็จะขอ ฝากเคล็ดลับดีๆนะครับจากทางป.รุ่งเรืองออโต้นะครับอ่ะนะครับผม สิ่งแรกที่อยากให้ตรวจเช็คก่อนออกเดินทางนะครับดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม ขั้วแบตมีคราบขี้เกลือขึ้นไหมนะครับผมขั้วแบตแน่นหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับลองจับโยกดูนิดนึงนะครับผมโอเคขั้วแบตแน่นพร้อมออกเดินทางนะครับท่านี้เปิดฝาดูน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่นในแบตเตอรี่มีไหมนะครับผมน้ำกลั่นในแบตเตอรี่มีไหมอยู่ในระดับที่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เปิดดูทุกรูนะครับเปิดดูทุกจุดเลยนะครับผมเปิดดูทุกรูเลยนะครับผมนี่นะครับถ้าแน่นไหมนะครับหลังจากตรวจเช็คเสร็จบิดดูว่าแน่นไหมโอเคถ้าแน่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองต่อเลยนะครับผม ส่วนที่สองนะครับที่เราต้องดูนะครับเพราะเราต้องเดินทางไกลอยู่แล้วให้ดูในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับลูกค้าน้ำมันเบรกนะครับเปิดฝามาดูเลยอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่านะครับอยู่ในเกณฑ์ max min หรือว่า low ลงไปเลยนะครับก็ดูดีๆนะครับน้ำมันเบรกสีใสไหมนะครับผม อันนี้น้ำมันเบรกอยู่ในระดับเกณฑ์ไหนนะครับสีขุ่นสีมัวหรือยังไงนะครับให้เช็คก่อนออกเดินทางนะเพราะว่าระบบเบรกเป็นระบบที่สำคัญที่สุดสำหรับการขับขี่รถยนต์นะครับผมรถไม่มีเบรกไม่สามารถ พาลูกค้าถึงบ้านอย่างปลอดภัยแน่นอนเชื่อผมนะครับอันนี้นะครับผมเช็คนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนที่สามนะครับผม ส่วนที่สามเราดูในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับผม น้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะครับอ่าอย่างคันนี้นะครับรถยังไม่ได้ส่งมอบนะครับ อยู่ในช่วงต่ำกว่าเกณฑ์เลยนะ อ่านะครับในส่วนของระดับน้ำมันเครื่องนะครับความสมบูรณ์นะครับของตัวรถก่อนการออกเดินทางนะพร้อมใช้งานต้องอยู่ด้านนี้นะครับผมต้องอยู่ด้านนี้นะครับนี่ตรงไปกุญแจผมชี้ไปนะนะครับอันนี้น้ำมันต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบต้องเช็คให้ลูกค้าอีกรอบนะครับผมอันดับที่สามเราดูน้ำมันเครื่องนะครับผม อันดับที่สามเราดูน้ำมันเครื่องเลยนะครับรถพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับผมนะฮะอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่นะครับ ให้ลูกค้าดูในส่วนของน้ำในหม้อน้ำนะจ๊ะน้ำในหม้อน้ำนะครับผม อยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะครับสีในหม้อน้ำเป็นยังไงอ่ะนะคันนี้น้ำน้ำน้ำยาหล่อเย็นถือว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดู นะครับจะมีความลื่นๆนิดนึงนะครับอันนี้คือน้ำยาหล่อเย็นของตัวรถนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับสำหรับคันนี้นะครับผม น้ำหม้อน้ำนะครับอ่าเปิดเช็คเสร็จบิดฝาดูแน่นไหมดึงขึ้นนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาดูว่าไม่หลวมคลอกแคลกหรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมใช้งานแล้วก็โอเคนะครับผมนะครับสี่ส่วนที่เราต้องดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวไปดูด้านภายนอกกันนะครับผม อันดับที่ห้านะครับให้ลูกค้าดูในส่วนของระบบช่วงล่างของรถยนต์นะครับลองก้มมองนิดนึงนะครับผมว่ารถมีเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ลองขยับขับเคลื่อนดูระยะใกล้ๆระยะทางยาวๆประมาณเมตรอ่าหนึ่งร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตรนะครับว่าตัวรถมีการเอียงมีการโยกฝั่งใดฝั่งหนึ่งไหมนะครับผมนะครับแหนบมีเสียงดังไหมนะครับลูกล้อลูกปืนล้อมีเสียงดังหรือเปล่าถ้ามีก็แก้ไขก่อนออกเดินทางนะครับอันดับที่ห้านะให้ดูในส่วนของช่วงล่างนะครับ ส่วนอันดับที่หกนะครับเน้นเสมอนะครับก็คือในส่วนของลมยางนะครับผมลมยางรถนะครับลมยางรถนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับผมไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับ อันดับที่หกให้ดูในส่วนของลมยางนะครับไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับผมแต่ละรุ่นนะเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าลมยางเนี่ยสมควรอยู่ประมาณไหนนะครับผมลมยางเนี่ยสมควรอยู่ประมาณไหนนะลูกค้านะสมควรจะอยู่ประมาณไหนนะครับ รถที่ไม่ได้บรรทุกนะครับประมาณสามสิบสองปอนด์สี่ล้อนะครับผมถ้าบรรทุกก็อยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสี่สิบสองปอนด์อะไรก็ว่ากันไปนะครับระดับความลมยางของตัวรถนะครับเขาจะมีบอกอยู่ที่ฝั่งประตูคนขับนะครับผม นะครับอันดับที่หกส่วนลมยางนะอันดับที่เจ็ดนะครับสำคัญมากเลยอันนี้ผมแนะนำเลยนะและระบบการไฟสองอ่าระบบการไฟวะ <laughs> ระบบนะครับ ไฟส่องสว่างของรถยนต์นะครับผมระบบไฟส่องสว่างของรถยนต์นะครับ นี่นะครับ เปิดให้หมดนะครับ ไฟทุกดวงนะครับ ไล่ตั้งแต่ภายในตัวรถเลยนะครับ ผมไฟห้องโดยสารติดทุกครบทุกดวงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ไฟห้องโดยสารติดครบทุกดวงหรือเปล่านะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราไปดูในส่วนของไฟหน้าจอนะครับ ผมไฟหน้าจอ standby ครบทุกอย่างไหมอย่างคันนี้ฝากระโปรงผมไม่ได้ปิดมันก็จะแจ้งเตือนว่าเปิดฝากระโปรงรถอยู่นะครับ อ่าไฟตัวจอมอนิเตอร์หน้ารถนี่ไฟไมล์นะครับ ไฟไมล์ไฟระบบเบรกไฟทุกอย่างนะครับ ตัวชี้วัดเลขไมล์อยู่ครบไหมนะครับโอเค ถ้าติดครบทุกอย่างเดี๋ยวเราไปดูตัวตัวรถด้านนอกกันนะครับ ตัวรถด้านนอกมีอะไรนะครับ ผม กดไฟผ่าหมากเลยนะลูกค้า กดไฟผ่าหมากปั๊บดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟส่องสว่างเมนหลักของตัวรถนะครับ ติดครบทุกจุดหรือเปล่านะครับ ไฟหน้ารถนะครับ ไปดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายพร้อมติดหรือเปล่านะครับ ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานหรือไม่นะครับผม ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวท้ายนะครับ ติดไหมไฟเบรกติดไหมนะครับ ไฟส่องสว่างยามกลางคืนติดหรือเปล่านะครับ ถ้าติดครบหมดก็โอเค แสดงว่ารถพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมออกเดินทางได้เลยนะครับ พร้อมออกเดินทางได้เลยนะครับ อันนี้ มาถึงอันดับสุดท้ายของตัวรถนะครับ อันดับสุดท้ายของตัวรถก็คืออันดับที่แปดนะครับ อันดับที่แปดของตัวรถนะครับ ก่อนการออกเดินทาง เราจะดูในส่วนของนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินในตัวรถนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินในตัวรถ หรือที่เราเรียกว่ายางอะไหล่แม่แรงนะครับ ไปเช็คดูก่อนว่ายางอะไหล่รถอยู่ครบไหมนะครับ ให้ไปดูด้านด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายยางอะไหล่อยู่นะครับ อ่ะคันนี้ก็จะมีในส่วนของแม่แรงนะครับ ผมแม่แรงตัวขันล้ออยู่ครบนะครับ ผมแม่แรงตัวขันล้ออยู่ครบก็โอเครถพร้อมใช้งานออกเดินทางได้เลยนะครับ แม่แรงนะครับยางอะไหล่นะครับ ผมอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเสียระหว่างทางอย่างเงี้ยไม่มีปั๊มไม่มีรถนะครับ ก็จะได้ support ตัวเราได้นะครับ ตัวเราได้นะครับ ลูกค้า support ตัวเราได้เนาะนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ แปด จุดสำคัญนะครับ ที่ผมฝากไว้เป็น trick ดีๆ ก่อนการออกเดินทางในช่วงเทศกาลหยุดยาวนะครับ บางที่ก็หยุด เจ็ด วันนะครับ บางที่ก็ให้ สิบ วัน บางที่ก็ให้ ห้า วัน แล้วแต่ว่าหน่วยงานจะ ให้วันหยุดยาวกับทาง พนักงานของท่านนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ อย่างที่เคยพูดไว้เสมอนะครับผม ชีวิตอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ สิ่งแรกที่ขึ้นรถคือก่อนสตาร์ทกุญแจลูกค้าต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ดื่มสุรานะครับ ช่วงเทศกาลสังสรรค์แบบนี้ก็เมาไม่ขับหลับอยู่บ้านนะครับ เมาไม่ขับหลับอยู่บ้าน อย่าเดินทางไกล ดื่มแล้วไม่ต้องแบบนะ อะดรีนาลีนมันหลั่งไหลนะครับ พร้อมออกเอ่อสวิสวาร์ฟูฟ้าอย่างเงี้ยไม่เอานะครับผมก็เมาแล้วหลับนะครับ นอนอยู่บ้านดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนที่คุณรักคนที่โดยสารไปกับคุณตัวคุณเองนะครับผมแล้วก็คนข้างหลังที่เขารออยู่เนาะอุบัติเหตุสามารถเกิดได้ภายในเสี้ยว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีเท่านั้น กระพริบตาหนึ่งครั้งสามารถเกิดอุบัติเหตุได้แน่นอนนะครับผมคำว่าอุบัติเหตุไม่มีใครรู้แน่นอนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็ในนามของบริษัท ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับโชว์รูมรถยนต์มือสองนะครับผม ในย่านมินบุรีก็ขอ อวยพรปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ว่านะครับ จะผ่านอะไรมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ขอให้ทิ้งไว้ณวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม วันที่หนึ่งคือวันเริ่มต้นใหม่เป็นตัวเลขที่ดีนะครับผมหนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็สมาชิกแฟนเพจ ป.รุ่งเรืองออโต้พบแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันออกไปนะครับอย่าเข้ามากล้ำกายในชีวิตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนไม่ดีนะครับอ่า อะไรต่างๆที่พบเจอมาก็ให้เขาออกไปนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วกันนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผมลูกค้าท่านใดถูกหวยก็มาซื้อรถกับผมได้นะครับยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับ ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับจะหยุดนะครับในช่วงเทศกาลหยุดยาวก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่ สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็คือจะไม่มีฝ่ายขายหรือสมาชิกของบริษัท ป.รุ่งเรืองออโต้อยู่ที่เต็นท์นะครับอยู่ที่โชว์รูมนะครับถ้าสนใจนะครับระหว่างที่กำลังตัดสินใจอยู่อยากได้รถมือสองสักคันนะครับแต่เออแบบเมื่อเพิ่งมีโอกาสได้กลับไปบ้านนะครับได้กลับไปคุยกับพ่อกับแม่กับคนที่เรารักนะครับแล้วนึกขึ้นได้นึกถึง ป.รุ่งเรืองออโต้ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้าครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ แปดนะครับสามคู่สายยินดีให้บริการลูกค้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับผมอยู่ข้างเซอร์กิตรามคำแหงนะครับเส้นตัดสุขาภิบาลนะครับตรงนี้ก็ เป็นปกตินะครับถ้าไฟเขียวแล้วรถไม่เลี้ยวก็ไม่ใช่ตรงนี้นะครับผมนะครับสนั่นหวั่นไหวเป็นปกตินะครับอย่าลืมนะครับสามคู่สายโทรได้ตลอดนะครับไม่ว่าเทศกาลไหนเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดครับนะฮะโทรได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้าโทรแล้วไม่รับนะครับโทรศูนย์ เก้า หก แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับอ่าเซลเล็กกี้ยินดีให้บริการนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลเซลเล็กกี้จะถือเบอร์นี้อยู่นะครับก็คุยกับเซลเล็กกี้ได้เลยนะครับหรือนะครับถ้าสะดวกเป็นอีกคู่สายหนึ่งก็เป็นศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ แปดนะครับผมสนนถือเบอร์นี้อยู่เนาะก็สนใจรถรุ่นไหนนะครับตัดสินใจได้ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็โทรมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่เมาก็จะรับสายลูกค้าทุกท่านนะครับผมโอเควันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับลูกค้าขอบคุณครับ